ผมจะแนะนำวิธีสมัครใช้งานแอป SCB Easy สำหรับลูกค้าใหม่ของธนาคารไทยพาณิชย์ ที่ไม่มีบัญชีเงินฝากและบัตรเดบิตของธนาคาร พร้อมเปิดบัญชีออนไลน์ ยืนยันตัวตนง่ายๆ ด้วยบริการ NDID ไม่ต้องไปธนาคาร ไม่เสียค่าธรรมเนียมการเปิดบัญชีใหม่ ไม่ต้องใช้เงินฝากเริ่มต้นสำหรับการเปิดบัญชี มาดูขั้นตอนและวิธีการสมัครใช้งานแอป SCB Easy พร้อมเปิดบัญชีออนไลน์ได้เลยนะครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตาม ท่านที่กดติดตามได้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ การเตรียมพร้อมก่อนสมัคร SCB Easy พร้อมเปิดบัญชีออนไลน์ หนึ่ง มือถือสมาร์ทโฟนที่รองรับระบบปฏิบัติการ iOS เวอร์ชัน สิบสองจุดศูนย์ ขึ้นไป หรือ Android เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ ขึ้นไป สอง บัตรประชาชนสำหรับยืนยันตัวตน สาม หมายเลขโทรศัพท์มือถือสำหรับรับ โอ ที พี สี่ แอปธนาคารอื่นที่เราลงทะเบียน NDID แล้วสำหรับยืนยันตัวตนด้วย NDID ขั้นตอนแรกให้ท่านดาวน์โหลดแอป SCB Easy จาก App Store Google Play หรือ Huawei App Gallery โดยท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้เพื่อดาวน์โหลดแอปได้ หลังจากดาวน์โหลดและติดตั้งแอปลงบนมือถือแล้วให้ท่านกดเปิดแอป SCB Easy จะเข้าสู่หน้าจอยินดีต้อนรับสู่ SCB Easy จะมีคำถามคุณเป็นลูกค้า SCB ใช่หรือไม่ ให้เลือกไม่ใช่ จากนั้นเลือกเปิดบัญชี จะเข้าสู่หน้าจอเริ่มต้นการใช้งาน ให้ท่านเลือกรูปโปรไฟล์ ซึ่งจะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ท่านสามารถกดลูกศรเพื่อเลือกได้ หลังจากนั้นให้ท่านกรอกชื่อ อีเมล และเบอร์มือถือ แล้วกดเมนูเริ่มใช้งาน เลือกยืนยันตัวตนด้วย NDID เริ่มต้นยืนยันตัวตนด้วยการถ่ายรูปบัตรประชาชน กดถัดไป จะเข้าสู่หน้าจอความยินยอมเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหว ให้กดยินยอมและกดถัดไป จะเข้าสู่หน้าจอความยินยอมเพื่อวัตถุประสงค์ในการยืนยันตัวตน ให้กดยินยอมและกดถัดไป จะเข้าสู่หน้าจอถ่ายรูปบัตรประชาชน ให้วางบัตรให้ตรงกรอบและกดถ่ายภาพให้ชัดเจน จะเข้าสู่หน้าจอกรอกข้อมูลบัตรประชาชน ให้ท่านเลือกคำนำหน้า กรอกชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษ นามสกุลภาษาอังกฤษ ให้เหมือนกับบัตรประชาชน กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักให้ถูกต้อง เลือกประเทศภูมิภาคให้เลือกประเทศไทย กรอกวันเดือนปีเกิดให้กรอกเป็นตัวเลข โดยวันและเดือนให้กรอกเป็นตัวเลขสองหลัก ปีให้กรอกเป็นตัวเลขสี่หลักเป็นปีคศไม่ใช่พศนะครับ โดยดูได้จากบัตรประชาชน หรือใช้ปีพศลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะเป็นปีคศนะครับ ในตัวอย่างนี้จะเกิดวันที่หนึ่งเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็จะกรอกเป็นตัวเลขเป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งเก้าแปดสี่ หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็ได้จาก สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ กรอกหมายเลขหลังบัตรประชาชน สิบสอง หลัก โดยสองตัวหน้าจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เหลือเป็นตัวเลขทั้งหมด วันที่ออกบัตรกับวันที่บัตรหมดอายุให้กรอกเป็นตัวเลข ปีเป็นปีพศนะครับ ตัวอย่างวันที่ออกบัตรจะเป็นวันที่สี่ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็จะกรอกเป็น ศูนย์สี่ ศูนย์สอง สองห้าหกสอง ครับ วันบัตรหมดอายุเป็นวันที่เก้า เดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็จะกรอกเป็น ศูนย์เก้า ศูนย์แปด สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ หลังจากกรอกเสร็จให้กดถัดไปนะครับ จะเข้าสู่หน้าจอเลือกผู้ให้บริการยืนยันตัวตนสำหรับยืนยันตัวตนให้กดถัดไป กดเลือกธนาคารปลายทางที่เราลงทะเบียนข้อมูล เอ็น ดี ไอ ดี ไว้ จะขึ้นผู้ให้บริการยืนยันตัวตนที่คุณลงทะเบียน เอ็น ดี ไอ ดี แล้วให้กดเลือก ให้เลือกคำยินยอมแล้วกดถัดไป จะเข้าสู่หน้าจอข้อกำหนดและเงื่อนไขให้กดยอมรับ จะเข้าสู่หน้าจอผู้ให้บริการยืนยันตัวตน กรุณาไปที่เครื่องมือสำหรับยืนยันตัวตนของธนาคารออมสิน เพื่อทำการยืนยันตัวตนภายในเวลาหนึ่งชั่วโมง จากนั้นให้กลับมาที่แอป เอส ซี บี Easy เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนการเปิดบัญชีต่อไป จากนั้นให้เปิดแอป MyMo ของธนาคารออมสิน จะมีข้อความแจ้งเตือนบริการยืนยันตัวตน เอ็น ดี ไอ ดี ผู้ขอธนาคารไทยพาณิชย์ ให้กดที่ข้อความแจ้งเตือน จะเข้าสู่หน้าจอยืนยันตัวตนผ่านบริการ เอ็น ดี ไอ ดี ธนาคารไทยพาณิชย์ ให้กดยืนยันตัวตน จะเข้าสู่หน้าจอข้อกำหนดและเงื่อนไขยืนยันตัวตนผ่านบริการ เอ็น ดี ไอ ดี ให้กดยอมรับ จะเข้าสู่หน้าจอใส่รหัสผ่าน ให้ท่านใส่รหัสผ่านหกหลัก จะเข้าสู่หน้าจอสแกนใบหน้า ให้ท่านกดปุ่มสแกนใบหน้า แล้วเริ่มสแกนใบหน้าจนสแกนใบหน้าสำเร็จ แตะถัดไปเพื่อรับรหัสสำหรับยืนยันตัวตน เบอร์โทรศัพท์ที่ท่านลงทะเบียนไว้ กรอกรหัส โอ ที พี ที่ท่านได้รับทาง เอส เอ็ม เอส แล้วกดถัดไป จะขึ้นข้อความยืนยันตัวตนผ่านบริการ NDID สำเร็จ ให้กดเสร็จสิ้น แล้วให้ท่านกลับไปทำรายการเปิดบัญชีต่อที่แอป SCB Easy กลับเข้ามาทำรายการต่อที่แอป SCB Easy ผู้ให้บริการยืนยันตัวตน กดเมนูทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อย จะเข้าสู่ขั้นตอนตรวจสอบใบหน้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการพิสูจน์ตัวตนผู้ใช้บริการให้กดถัดไป จะเข้าสู่หน้าจอสแกนใบหน้าให้ท่านกดเริ่มต้น แล้วเลื่อนใบหน้าให้อยู่ในกรอบจนสแกนใบหน้าสำเร็จ เมื่อสแกนใบหน้าสำเร็จให้กดส่งข้อมูล จะเข้าสู่หน้าจอให้ข้อมูล FATCA ให้กดถัดไป การให้ข้อมูล FATCA ให้ตอบไม่ใช่ทั้ง หก ข้อ แล้วกดยืนยันคำตอบ กดเลือกเพื่อเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ออนไลน์ ระบุวัตถุประสงค์ในการเปิดบัญชีและกดเลือก กดยอมรับเงื่อนไขการเปิดบัญชี กรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วกดต่อไป กรอกข้อมูลสำหรับการติดต่อเช่น อีเมล เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ปัจจุบัน ที่อยู่สำหรับจัดส่งเอกสาร และกดถัดไป กรอกข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพ แหล่งที่มาของรายได้ ชื่อบริษัท ที่อยู่ที่ทำงาน แล้วกดถัดไป ให้ตรวจสอบข้อมูลและกดยืนยัน ยืนยันเบอร์มือถือเพื่อรับรหัส โอ ที พี แล้วกดถัดไป ใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้รับ เปิดบัญชีสำเร็จ กดถัดไปเพื่อสมัครใช้งาน SCB Easy App กดยอมรับเงื่อนไข กรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส ตั้งรหัสผ่าน หก หลักเพื่อใช้งาน SCB Easy App สมัครใช้งานสำเร็จ กดถัดไปเพื่อเข้าสู่การใช้งานแอป SCB Easy เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการสมัครใช้งานแอป SCB Easy พร้อมเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ออนไลน์สำหรับลูกค้าใหม่ของธนาคารไทยพาณิชย์ โดยเลือกวิธียืนยันตัวตนง่ายๆ โดยบริการ NDID ไม่เสียค่าธรรมเนียมในการเปิดบัญชี ไม่มีเงินฝากขั้นต่ำสำหรับเปิดบัญชี ไม่ต้องไปธนาคาร ท่านสามารถใช้แอป SCB Easy ในการโอนเติม สแกนจ่ายบิลได้ตามปกติ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตาม ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ